กูมีวิธีกำจัดหัวหน้า toxic อยู่ยังไงให้พนักงานแม่งทยอยลาออกกันได้เป็นสิบสิบคน กูมีทางแก้ มึงรวมเพื่อนให้ทั้งสิบคน วางแผนปฏิบัติการ เอาเจ้านายออกซะ ไม่ว่าจะเป็นการเสี้ยมกับ เอช อาร์ การวาง เค พี ไอ การทำยังไงได้เขา present แทนมึงโดยที่มึงส่งของไปให้เขาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของที่ส่งไปเนี่ยมันถูกหรือมันผิด ถึงเวลาถ้าเจ้านายไม่เคยตรวจงาน present อะไรก็ไม่เป็นอยู่ดีมึงก็ปิดไมค์ไม่พูดเจ้านายก็ตอบไม่ได้ เชื่อว่าหัวหน้าของหัวหน้าของหัวหน้า จะเริ่มมองเห็นว่าเจ้านายมึงอะแม่งไม่มีประสิทธิภาพ วันๆเอาแต่ report ลูกน้องมานั่งบนบนบนเอา report ลูกน้องมานั่งรายงาน เอาผลงานลูกน้องแม่งไปนั่งนำเสนอ ถ้ามึงไม่ support สักอย่างหัวหน้ารายงานไม่ได้ แค่ร่วมมือกันในแผนก หัวหน้าที่อ่อนพวกเนี้ยก็จะหลุดออกไปเองอัตโนมัติ เพราะนั้นต้องรู้วิธีเอาหัวหน้าออก ไม่งั้นนะเว้ยมันจะเอามึงออกหมดวง ตอนทำทำดีๆทำให้รู้ว่าเรากำลังสร้างประโยชน์ให้องค์กรทำให้รู้ว่าเรากำลังเอาคนไม่ดีออก ไม่ใช่ทำเพื่อความสะใจโคตรสนุกที่ได้เอาหัวหน้าออก เฮ้ย อันนั้นมันไม่ได้เว้ย แต่ถ้าหัวหน้าแม่งไม่ดีจริง ห้านาทีแม่งก็ไม่ควรอยู่แล้ว รวมตัวกันแวะ ลองตั้งกลุ่มไลน์เอามันออกไป เพื่อชีวิตมันจะดีขึ้นเชื่อเจ๊